หลังจากที่ทำอาหารมาหลายเวลาแล้วนะคะ วันนี้เรามีมันเทศเป็นมันแครอทค่ะ เดี๋ยวเรามาทำเป็นของหวานกัน เอาง่ายๆก็คือทำเป็น บวดมันเทศแล้วกันค่ะ ไม่เคยทำเหมือนกันนะ ไม่แน่ใจว่ามันจะทำได้หรือเปล่า เคยเห็นแต่ทำเป็นแบบฟักทองอะไรพวกนี้ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราเอาไปล้างแล้วก็มาหั่นกันเลยนะคะ เราเอามันเทศที่ได้ ไปล้างแล้วก็ปอกเปลือกเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาหั่นกันดีกว่านะ ตอนนี้เราก็หั่นมันแครอทเรียบร้อยแล้วนะคะ สี่หัวเล็กๆเมื่อสักครู่ได้มาเยอะเหมือนกันค่ะ งั้นเราเดี๋ยวเราไปลองทำกันเลยดีกว่าค่ะ มันแครอทที่เราเตรียมล้างไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำกะทิที่เราตั้งไฟไว้เดือดแล้ว เดี๋ยวเราเอามันแครอทมาลงได้เลย เราต้มต่อไปให้มันสุกค่ะ เมื่อเอามันแครอทลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ปิดฝาหม้อแล้วก็ทำการต้มต่อไปให้สุกค่ะ ก่อนที่จะใส่น้ำตาล ตอนนี้ มันแครอทเราก็เดือดแล้วนะคะ มันเยอะมาก นี่ค่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้เลย แต่ยังไม่สุกนะ เดี๋ยวเรารอให้มันสุกก่อน ใกล้จะสุกแล้วเราค่อยใส่น้ำตาล ตอนนี้ก็เดี๋ยวปล่อยไปเรื่อยๆก่อนค่ะ รอให้มันสุกก่อนนะ มันแครอทของเราใกล้จะสุกแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ใส่น้ำตาลลงไปเลย แล้วก็ ค่อยๆคนนะคะ ที่เราไม่ได้ให้มันสุกมากเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวตอนที่เราคนน้ำตาลไปอ่ะมันจะเละ นี่ค่ะ มันแครอทเราเยอะมาก เราจะไม่หวานมากนะคะ มันแครอทบวดของเราก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลย รสชาติใช้ได้ค่ะ ง่ายๆ ไปลองทำกันดูได้นะคะ